สวัสดีครับ งานขอเข้าจบเรียบร้อยแล้วครับจะประมาณนี้แหละครับ ทำเสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งแล้วครับพี่น้องตอนนี้ เตรียมจะเอารถไปส่งเพิ่น ส่วนเขาเห็นบริทายครับหยาก บริทายพี่น้องได้เบิ่งกันเลย เป็นคอกคอกสามล่าวครับ ตรงกลางจะเป็นแป๊บครับ แป๊บน้ำ ข้างบนจะเป็น กล้องครับ กล้องหนาสามเสาหนาสี่ครับ ราคา กันเองกันเองครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีผู้ใดสนใจก็ติดต่อผมได้เลยครับ ถ้าอยากเฮ็ดเบิ่งอยากต่อคอกต่อหยังนะครับต่อคอกต่อกระบะ
ใช่ที่รู้เลยนะ บอกก่อน
ก็ประมาณนี้แหละครับ ความสูงตามลูกค้าส่งไอ้สั่งครับตามลูกค้าสั่งครับ ตัวนี้เพิ่นสั่งเอาสูงหนึ่งเมตรครับสามล่าวครับนี่ ข้างในครับ พอดีครับพอดีงาม ตรงนี้จะเป็นเลขสากครับ ใช้เลขสากบังคับครับ ต่อจากขอบกระบะเก่า อย่าลืมนะครับใครสนใจกับติดต่อผมได้ครับอยากต่อกระบะอยากต่อคอกครับ บรรทุกของได้ขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับ อยากได้สเปคใด แบบใดครับสั่งได้ นี่ก็พร้อมแล้วครับพร้อมที่จะส่งขึ้นแล้วครับเอาไปส่ง พร้อมส่งครับ ส่งงาน ข้างหน้ามีตัวล็อกพร้อมเลยครับ ล็อกค้ำยันครับ
สอง สองแปด
ราคาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับคลิปนี้นี่รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ตอนแล้วล่ะครับตอนเฮ็ดงานแล้ว ตอนเฮ็ดนั้นบ่ได้ถ่ายครับ จักเฮ็ดหยังแหน่แล้วครับพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันบัดพอมันจบครับจะได้ถ่ายให้เบิ่ง พ้อกันใหม่เนาะครับคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ให้เบิ่งคอกนี่แหละครับกระบะเฮา ที่จะเอารถไปส่งเพิ่นครับ สวัสดีครับ